สวัสดีครับวันนี้จะพามาชมเหรียญสายใต้นะครับมีอยู่ 2-3 องค์ 2-3 เหรียญนะครับเหรียญหลวงพ่อแช่มนะครับหลวงพ่อแช่มข้างหลังหลวงพ่อช่วงนะครับ เป็นเหรียญก่อน2500นะครับปี2497นะครับชอชิดชอห่างอันนี้ชอห่างนะครับ ก็ เห็นว่าชอชิดจะได้รับความนิยม ก็ยังไงก็ไม่รู้นะครับ ก็ดูวิวัฒนาการเหรียญก็โอเคนะครับการตัด ร่องรอยการตัดก็ มันจะไม่เหมือนเหรียญปัจจุบันนะครับ <laughs> ก็เอามาร่วมให้เพื่อนร่วมศึกษากันเนาะเนี่ยครับ มันจะตัดไปแล้วก็มันจะมีรอยขาดนะครับ ลองพิจารณาร่วมกันนะครับ พ่อแช่มพ่อช่วงก็พ่อแช่มก็เป็นพระเกจิที่ คนนับถือมากนะครับทางใต้โดยเฉพาะจังหวัดภูเก็ตนะครับ โอ้โห โด่งดังมาก อันนี้ก็เป็นเหรียญที่สองนะครับอันนี้เป็นเหรียญหลังยันนะครับ เหรียญหลังยัน เหรียญนี้ยังว่าวาวๆนะครับก็ยังไม่แน่ใจนะครับ แต่เหรียญ <coughs> แรกน่าจะโอเคกว่า แต่ จะเจอมาก็เก็บมาเนาะก็ไม่แน่อาจจะดีก็ได้ นี่ตัวแรกอยู่ในกรอบพลาสติกนะผมแกะแล้วไม่ระวังนะครับมี รอยครีม ไอตอนบีบนะครับอยู่ข้างล่างนะ วาวๆ เสียดาย อันนี้ก็อีกเหรียญนึงแต่นี่เป็นเหรียญหลักพปรนะครับปี2525หรือ27ประมาณนี้25มั้ง อันนี้เหรียญแท้นะ ก็ยังเล่นหากันไม่แพงดูแล้ว หลักพันนะมั้ง แต่ก็สวยนะสวยครับ ยังโอเคอยู่ ถ้าสายใต้มาเจอก็ ชอบแหละ <laughs> แต่พระก็กระจายไปทั่วนะครับมีทั่ว อันนี้ก็ได้เชียงใหม่ สภาพก็ยังดูดีอยู่ครับ ยังดีอยู่พปรนะครับ2527เนาะอ๋อ2527ครับ อันนี้ก็เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมนะครับ เขาทำย้อนยุคเหรียญรุ่นแรกนะครับเหรียญ เสมารุ่นแรกหลวงพ่อเดิมโด่งดังมากและแพงมาก แต่นี้เป็นปี2530นะครับ อันนี้เป็นเหรียญแท้นะครับ หลวงพ่อน้อยนะครับหลวงพ่อน้อยซึ่งเป็นลูกศิษย์คนกุฏิหลวงพ่อเดิมนี่แหละ แต่โน่นมานะครับ ก็ทำเป็นรูปอาจารย์ท่านนั่นนะ <laughs> สวยนะครับ เหรียญแท้สวยๆ เนี่ย คมชัด230ก็เหรียญรุ่นแรกก็ลักษณะนี้แหละแต่ว่า เก่ากว่านี้เยอะนะครับ อันนี้เป็นพระจังหวัดพิจิตรนะครับหลวงพ่อพิธวัดฆะมังนะครับที่มี ตะกรุดคู่ชีวิตอันโด่งดังนะครับโอ้โห ตะกรุดนี่แพงมากและหายาก และของปลอมนี่บานเบื้องเลย <laughs> พวกเซียนกรุงเทพมาสมัยก่อนนะครับตั้งแต่ยุคสมัยไหนแล้วนะเขาปลอมมานะตะกรุด ก็เซียนใหญ่ในกรุงเทพก็โดนไปเยอะนะครับ เราไปขายแต่เขาก็อยู่ในมือเซียนนะมันก็กลายเป็นของแท้ไปเลยนะครับ จริงๆของ เขาทำมาใหม่ชาวบ้านทำมาใหม่ แต่นี่เป็นเหรียญแท้นะครับหลวงพิธวัดฆะมังปี2510 10อะไรเนี่ย10 18อ่ะ18หรือ16แต่ออกที่วัดหนองละครนะครับเป็นเหรียญอาปาก้านะครับ อันนี้เหรียญหลวงพ่อเกษมนะครับเหรียญ อาร์ม ในหลวงรัชกาลที่5นะครับ ข้างหลังเป็นตาแผ่นดินหลวงพ่อเกษมเข็มโกสุสานไตรลักษณ์ลำปางนะครับอันนี้เหรียญแท้เนอร์สวยๆ รุ่นบารมี235สวยครับสวยๆอันนี้แลกของกันมานะครับ อันนี้เป็นของแถมเขาแถมให้ เพื่อนแถมให้มา ได้ของเราไป <coughs> นี่ครับ สวย จุฬาลงกรณ์ บรมราชาธิราช แวบเลย เหรียญสุดท้ายก็เป็น เหรียญนั่งบัลลังก์นะครับในหลวงรัชกาลที่9ปี37 38ประมาณนี้มั้ง <laughs> อันนี้เป็นสามกษัตริย์นะเป็นสามกษัตริย์ที่มีหลายเนื้อนะ ตอนที่ในหลวงเสียใหม่ๆก็ เราก็โพสต์เนาะ พวกเซียนรุ่นใหม่บอกไม่มี เนื้อนี้ไม่มีไม่เคยเห็น <laughs> ก็ทำไมจะไม่มีก็หักเงินเดือนผมอยู่นะครับ <laughs> ของตำรวจนะครับ หักเงินเดือนเท่าไหร่รู้จำไม่ได้แล้วนะ ตั้งแต่ปี3กว่าแล้ว เซียนเด็กน้อยคนนี้ที่บอกว่าไม่มีนี่คงยังไม่เกิดมั้งตอนนั้นนะครับเขาคงยังไม่เกิด <laughs> เขาบอกไม่มีไอ้เราก็เก็บมาไว้ตั้งนานแล้ว เนี่ย เด็กรุ่นใหม่บางทีไม่รู้เรื่อง แล้วก็ตัดสินบอก ไม่มีเนื้อนี้ไม่มี